بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องนะครับผู้มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็แฟนเพจ151นะครับเราคือญะมาอะห์คนสองโลกไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ก็ตามทีก็เป็นแฟนเพจผมเป็นที่รักที่เราตื่นมาพบกันหรือบางคนอาจจะเจอเวลาไหนก็ตามทีแต่จะมีกลุ่มใหญ่ๆเลยที่ตื่นมาละหมาดซุบฮีและพอพ้นซุบฮีก็เริ่มเปิดเลยเป็นหลายร้อยเลยพี่น้องนะที่อยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นคุณอามินนะไม่ว่าจะเป็นโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยครูสลัญญาอะไรเนี่ยเดี๋ยววันหลังจะเอาชื่อมาไล่นะครับแล้วหลายๆท่านผมก็เป็นแฟนเพจผมก็ส่งเนื้อกุรบันไปนะครับไปกินกันอะไรกันเพื่อเป็นการแสดงความรักความเป็นห่วงอาทรซึ่งกันและกันพี่น้องเมื่อวานนี้เราพูดถึงคุณสมบัติของคนโง่ในตอนที่ 861 วันนี้ 862 นะครับวันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นวันที่1ซอฟัตหรือวันที่30นะครับหรือวันที่30มุฮัรรอมเพราะว่านี่เป็นการอัดเทปเอาไว้นะครับพี่น้องครับ เมื่อวานพูดถึงคุณ5คุณสมบัติของคนโง่แต่วันนี้ นะครับถ้าเราไม่อยากเป็นคนโง่มาฝึกพี่น้องฝึกเพื่อที่จะให้เรานั้นเป็นคนฉลาด มีอยู่6มีอยู่8 9ประการที่ถ้าเราฝึกแล้วทำได้9ประการฉลาดแน่นอนทำได้8ก็ฉลาดน้อยลงอ่ะมาดูอย่างที่1ฝึกเป็นคนนิ่งๆพูดแต่ในสิ่งที่ดี นะครับอะไรไม่จำเป็นก็อย่าไปพูดมาก นะอย่าทำตัวเป็นคนแบบผีเจาะปากขอให้ได้พูดอะไรที่มันจำเป็นอะไรมันดีก็พูดไปแต่อะไรที่มันไม่จำเป็นนิ่งเสียตำลึงทองนะครับเพราะฉะนั้นฝึกไว้บางคนพูดมากก็พยายามฝึกไว้นะผมนี่จริงๆพูดเยอะนะแต่ไม่ใช่คนพูดมากนะเพราะถ้าไม่ใช่การบรรยายไม่ใช่อะไรผมก็ไม่ค่อยพูดเลยบางทีนะครับเอามาดูอย่างที่สอง หัดเป็นคนสบายๆบ้างอย่าไปยึดติดกับตำแหน่งอย่าไปยึดติดกับการแต่งกายอย่าไปยึดติดกับสังคมนะฮะเพราะว่าให้เป็นตัวของตัวเองสบายๆแต่งตัวยังไงเราชอบให้มันอยู่ในหลักเกณฑ์หลักการให้มันเหมาะสมกับกาลเทศะก็เพียงพอแล้วนะครับ อย่างที่สามฝึกให้ตัวเองนะรอดพ้นจากการเป็นทาสของเงินพ่อผมนี่สอนเหลือเกิน สอนเหลือเกิน นะครับเราเนี่ยมีเงินก็ใช้มันแต่อย่าให้มันนั้นใช้เรา อยากได้เงินนะครับมันให้เราต้องไปทำนั่นทำนี่ทำในสิ่งที่ผิดหลักการผิดกฎหมายผิดนั่นผิดนี่เขาเรียกเงินใช้เราแต่ถ้ามีเงินใช้ตามความเหมาะสมตามความจำเป็นแบ่งไว้นะครับส่วนหนึ่งไว้ใช้ชีวิตประจำวันส่วนหนึ่งไว้ใช้ในอนาคตส่วนหนึ่งเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน นะครับต่อไปข้อที่4ฝึกอยู่กับปัจจุบันให้ได้อย่าไปคิดมากกับเรื่องของอดีตอดีตไม่สำคัญปัจจุบันฉันรักเธอ I love you เพราะฉะนั้นอดีตนะอันไหนไม่ดีเอามาเป็นบทเรียนอันไหนที่ดีมาเป็นบทเรียนอันไหนไม่ดีก็มาเป็นบทเรียนที่จะไม่กลับไปทำอีกอยู่กับปัจจุบันให้ได้แล้วก็มองอนาคตนะครับเพื่อวางแผนเอาปัจจุบันวางแผนเพื่ออนาคตเพราะฉะนั้นอย่าไป ยึดติดกับอดีตนะครับแล้วก็เรื่องต่อไปเรื่องที่5นะครับฝึกเข้าใจในธรรมชาติธรรมชาติทั่วไปธรรมชาติของคนมีคนดีคนไม่ดีมีคนนิสัยอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อเราเป็นสัตว์สังคมเราจะต้องอยู่กับคนนะครับเวลามันเกิดสถานการณ์แย่ๆก็พยายามทำใจให้ได้เนื่องจากว่านะครับมันไม่มีอะไรดีทั้งหมดมันจะต้องมีทั้งดีทั้งไม่ดีปะปนกันไปเพราะนั้นเราต้องฝึกอยู่กับมันให้ได้หนีไม่พ้นหรอกครับข้อต่อไปพี่น้องฝึกมองตัวเองให้เล็ก ให้เล็กให้มากที่สุด นะฮะคืออย่าคิดว่าตัวเองใหญ่เพราะในที่สุดเราก็ได้แค่นี้แหละครับเท่าโลงแน่นพอดีเลยเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าตัวเองมีตำแหน่งเป็นประธานจังหวัดเป็นอิหมัมเป็นนั่นเป็นนี่อย่าคิดว่าตัวเองร่ำรวยอย่าคิดว่าตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ฝึกนะครับให้เรานั้นเป็นคนธรรมดาเวลาไปไหนก็ไม่จำเป็นต้องนั่งหน้านั่งตรงไหนก็ได้ไปที่หลังก็นั่งข้างหลังไปก่อนก็นั่งข้างหน้านะครับไม่จำเป็นเวลากินอะไรก็ต้องพิเศษกว่าคนอื่นอย่านะครับทำให้ตัวเองนั้นเล็กเท่าเทียมกับคนอื่นหรือเล็กกว่าคนอื่นยิ่งดีนะครับเหมือนข้าวอ่ะพี่น้องถ้ามันอ้วนอิ่มเนี่ยมันก็จะโน้มแต่ถ้าไอ้ข้าวรีบๆนะชูคอขึ้นมาอย่าทำอย่างนั้นต่อไป7พี่น้อง ฝึกไม่เป็นนักสะสมการสะสมอะไรสักอย่างนั้นมันคือภาระไม่มีอะไรที่เราสะสมแล้วเป็นภาระเว้นแต่ความดีนอกนั้นเป็นภาระทั้งหมดสะสมเสื้อผ้าสะสมนาฬิกาสะสมเงินทองสะสมภรรยาหลายๆคนพี่น้องเป็นภาระหมดแม้แต่ลูกการสะสมลูกก็เป็นภาระแต่ถ้าเราสะสมความดีนั่นแหละครับดีที่สุดไม่เป็นภาระอะไรเลยจะเป็นดีด้วยซ้ำไปพี่น้องครับข้อที่8นะครับฝึกเข้าใจเรื่องของการนินทาการนินทากาเลมันเทแกลบนะฮะคนเราก็ต้องรู้ว่าตัวเองเราถูกนินทาแน่นอนและถูกนินทาขอให้เรารู้ว่าถูกทางแล้วแปลว่าเรายังมีตัวตนอยู่บนโลกนี้คนที่ชอบเต้นแรงเต้นกาเมื่อเขานินทาคือคนที่ไม่เท่าทันโลกโดยเฉพาะในหลักการอิสลามเมื่อเราเขานินทาเราก็เท่ากับว่าเขาเอาผลบุญของเขานั้นมาให้เราและยิ่งนินทาเรื่อยๆกล่าวหาเรื่อยๆเมื่อผลบุญเขาหมดความผิดของเราก็จะกลับไปอยู่ที่เขาในที่สุดเราจะไม่มีความผิดอะไรเลยถ้าเราอดทนกับคำนินทาแล้วจะไม่นินทาตอบโดยเด็ดขาดนี่คือสิ่งที่8ข้อมาดูข้อสุดท้ายฝึกให้ตัวเองเสียสละแล้วยอมเสียเปรียบคนอื่นบ้างการที่คนคนหนึ่งยอมเสียเปรียบผู้อื่นเป็นเรื่องที่จำเป็นใครก็ตามที่บ้าความถูกต้องบ้าเหตุผลไม่ยอมเสียอะไรเลยไม่นานคนคนนั้นก็จะเป็นบ้ากลายเป็นคนที่นะถูกทุกอย่างแต่ไม่มีความสุขเพราะต้องปะทะกับคนรอบข้างและการเสียสละก็เป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ดีที่สุด นะฮะมีหะดีษรายงานว่าคนที่ดีที่สุดมีหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือคนที่เสียสละทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นมากที่สุดนะครับแล้วหัดเสียเปรียบคนอื่นบ้างนะครับเสียเปรียบคนอื่นบ้างให้เขาได้บ้างให้เขาชนะบ้างให้เขาได้มีโอกาสบ้างเราก็จะยืนอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างามเราก็จะยืนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขพี่น้องครับ9ข้อนี้ฝึก9ข้อนี้ให้ได้ถ้ามีแล้วอัลฮัมดุลิลละห์ถ้ายังไม่มีค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกแล้วในที่สุดเราจะเป็นคนที่ฉลาดเราจะเป็นคนที่ยืนอยู่ในสังคมได้อย่างมั่นคงตลอดไปกดไลค์กดแชร์ไปเตือนคนที่เรารักคนที่เราชอบนะครับเพื่อที่จะให้คนของเรานั้นอยู่ในกลุ่มคนพวกนี้วันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์